โอเค เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงต้องตั้งกล้องนะครับ เพื่อจะมาดู setting ของรถนะครับ ฝั่งซ้ายคือรถที่เป็น setting safe นะครับ เราทำเพื่อให้มันโดดชัวร์นะครับ ส่วนฝั่งขวาหลังจากที่เราดูเทปแล้วก็ทำการแก้ไขรถนะครับ จะสังเกตจากอาการโดดของรถได้นะครับว่ารถโดดลึกขึ้นนะครับ โดยที่ฝั่งซ้ายเนี่ยรถจะโดดค่อนข้างตื้นนะครับ เพื่อ safe ไม่ให้รถมันทะลุนะครับ แต่ว่าด้วยตัวกันชนที่เราทำขึ้นมานะครับ ที่ที่เป็นกันชนตัวใหม่อะเราทำให้มันเข้าได้ลึกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการทดลองให้มันโดดได้ลึกขึ้นด้วยนะครับ เพื่อจะให้ตัวกันชนของเรามันทำงานเต็มประสิทธิภาพที่เราสร้างมันขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าในรอบ ตั้งแต่รอบที่หนึ่งเลยนะฮะ รถฝั่งขวามือเนี่ยใช้เวลาในการ เอ่อมาถึงตรงจ้ำเหลืองเนี่ย น้อยกว่านะครับ โดยสังเกตจากเริ่มต้นได้เลยว่ารถเนี่ยปล่อยออกมาลงสะพานมาพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ครบรอบที่สามแล้วนะครับ ฝั่งขวาถึงแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเพิ่งจะลงมานะฮะ